สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคมปี 2024 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นการเพลย์ออฟหาทีมเลื่อนชั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นรอบชิงชนะเลิศลีดยูไนเต็ดแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันไป0-1 โดยเกมนี้เซาท์แฮมป์ตันก็ได้ประตูชัยจากอดัมอัมสตรองในนาทีที่ 24 ก็ทำให้เซาท์แฮมป์ตันได้เลื่อนชั้นกลับไปเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าอีกครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 38 เกตาเฟ่แพ้กับเรอัลมายอร์กาไป 1-2 เซลตาบีโกเสมอกับบาเลนเซีย 2-2 ลาสพามัสเสมอกับอาราเบส 1-1 และเซบียาก็แพ้กับบาร์เซโลนาไป 1-2 สรุปตารางคะแนนหลังจากจบฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แชมป์ก็เป็นเรอัลมาดริดที่แข่ง 38 นัดชนะ 29 เสมอ 8 แพ้ไป 1 เก็บไป 95 คะแนน ที่ 2 ก็เป็นบาร์เซโลนาเก็บไป 85 คะแนน ที่ 3 เป็นคิโรนาเก็บไป 81 คะแนน ที่ 4 เป็นแอตเลติโกมาดริดเก็บไป 76 คะแนน ที่ 5 เป็นแอตเลติกบิลเบาเก็บไป 68 คะแนน ที่ 6 เป็นเรอัลโซเซดัดเก็บไป 60 คะแนน ที่ 7 เป็นเรอัลเบติสเก็บไป 57 คะแนน ที่ 8 เป็นบียาร์เรอัลเก็บไป 53 คะแนน ที่ 9 เป็นบาเลนเซียเก็บไป 49 คะแนน และที่ 10 เป็นอาราเบสก็เก็บไป 46 คะแนน ที่ 1 ถึงที่ 4 ก็ได้โควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ที่ 5 ที่ 6 ไปยูโรปาลีก และที่ 7 ก็ไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ส่วน 3 ทีมที่ตกชั้นนะครับ ที่ 18 ก็เป็นคาร์ดิฟที่เก็บไป 33 คะแนน ที่ 19 เป็นอัลเมเรียเก็บไป 21 คะแนน และที่ 20 เป็นกรานาดาเก็บไป 21 คะแนน 3 ทีมนี้ก็ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนดาวซัลโวประจำฤดูกาลนี้นะครับ ที่ 1 ก็เป็นอาร์เตมดอกบิกที่ยิงไป 24 ประตูนะครับ ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 38 อาตาลันตาเอาชนะโตริโนไป 3-0 นาโปลีเสมอกับเลเช่ 0-0 เอมโปลีเอาชนะโรม่า 2-1 โฟซิโนเน่แพ้กับอูดิเนเซ่ 0-1 เวโรนาเสมอกับอินเตอร์มิลาน 2-2 และลาซิโอก็เสมอกับซัสโซโอโลไป 1-1 สรุปตารางคะแนนหลังจากจบฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แชมป์ก็เป็นอินเตอร์มิลานที่แข่ง 38 นัดชนะ 29 เสมอ 7 และแพ้ไป 2 เก็บไป 94 คะแนน รองแชมป์ก็เป็นเอซีมิลานเก็บไป 75 คะแนน ที่ 3 เป็นยูเวนตุสเก็บไป 71 คะแนน ที่ 4 เป็นอาตาลันตาเก็บไป 69 คะแนน ที่ 5 เป็นโบโลญญาเก็บไป 68 คะแนน ที่ 6 เป็นโรม่าเก็บไป 63 คะแนน ที่ 7 เป็นลาซิโอเก็บไป 61 คะแนน ที่ 8 เป็นฟิออเรนติน่าเก็บไป 57 คะแนน ที่ 9 เป็นโตริโนเก็บไป 53 คะแนน และที่ 10 เป็นนาโปลีก็เก็บไป 53 คะแนน ที่ 1 ถึงที่ 5 ก็ได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ที่ 6 ที่ 7 ไปยูโรปาลีก และที่ 8 ก็ไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ส่วน 3 ทีมที่ตกชั้นนะครับที่ 18 เป็นโฟเซโนเน่ที่เก็บไป 35 คะแนน ที่ 19 เป็นซัสโซโอโลเก็บไป 30 คะแนน และที่ 20 เป็นซาแลนิตาน่าก็เก็บไป 17 คะแนน 3 ทีมนี้ก็ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนดาวซัลโวประจำฤดูกาลนี้นะครับที่ 1 ก็เป็นลาตาโรมาติเนสที่ยิงไป 24 ประตูนะครับ ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 38 ซึ่งก็เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาล คอนยาสปอร์แพ้กับกาลาตาสลายไป 1-3 เฟเนเบเช่ถล่มเอาชนะอิสตันบูลสปอร์ไป 6-0 แทบซันสปอร์เอาชนะอันคาราโกคู 4-2 อาดานาเดมิสปอร์แพ้กับอิสตันบูลบาซาเซเคีย 2-6 คาซิมปาซาเอาชนะเบซิกตัก 2-1 เพนดิสปอร์แพ้กับกาเซอัมเตส 0-1 และฮาเตสปอร์ก็เอาชนะลิเซสปอร์ไป 2-0 สรุปตารางคะแนนหลังจากจบฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แชมป์ก็เป็นกาลาตาสลายที่แข่ง 38 นัดชนะ 33 เสมอ 3 และแพ้ไป 2 เก็บไปถึง 102 คะแนน รองแชมป์ก็เป็นเฟเนเบเช่เก็บไป 99 คะแนน ที่ 3 เป็นแทบซันสปอร์เก็บไป 67 คะแนน ที่ 4 เป็นอิสตันบูลบาซาเซเคียเก็บไป 61 คะแนน ที่ 5 เป็นคาซิมปาซาเก็บไป 56 คะแนน และที่ 6 เป็นเบซิกตักก็เก็บไป 56 คะแนน ที่ 1 ที่ 2 ก็ได้สิทธิ์ไปเพลย์ออฟยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ที่ 3 ไปเพลย์ออฟยูฟ่ายูโรปาลีก และที่ 4 ก็ไปเพลย์ออฟยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ส่วน 3 ทีมที่ตกชั้นนะครับที่ 18 เป็นคารากุมรุกที่เก็บไป 40 คะแนน ที่ 19 เป็นเพนนิสปอร์เก็บไป 37 คะแนน และที่ 20 เป็นอิสตันบูลสปอร์ก็เก็บไป 16 คะแนน 3 ทีมนี้ก็ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนดาวซัลโวประจำฤดูกาลนี้นะครับที่ 1 ก็เป็นเมาโร อิคาร์ดี้ที่ยิงไป 25 ประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลยูโร U17 กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 เวลส์เสมอกับโครเอเชีย 1-1 ออสเตรียถล่มเอาชนะเดนมาร์ก 4-0 เช็กเอาชนะเซอร์เบีย 4-3 และยูเครนก็เอาชนะไซปรัสไป 2-0 สรุปตารางคะแนนในกลุ่ม A นะครับแชมป์กลุ่มก็เป็นเช็กที่เก็บไปถึง 9 คะแนนเต็ม รองแชมป์ก็เป็นเซอร์เบียเก็บไป 6 คะแนน ที่ 3 เป็นยูเครนเก็บไป 3 คะแนน และที่ 4 เป็นไซปรัสก็ไม่สามารถเก็บคะแนนได้เลยนะครับ กลุ่มนี้เช็กกับเซอร์เบียก็ได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ส่วนยูเครนกับไซปรัสก็ตกรอบ และกลุ่ม B แชมป์กลุ่มก็เป็นออสเตรียที่เก็บไป 7 คะแนน ที่ 2 เป็นเดนมาร์กเก็บไป 4 คะแนน ที่ 3 เป็นโครเอเชียเก็บไป 3 คะแนน และที่ 4 เป็นเวลก็เก็บไป 1 คะแนน กลุ่มนี้ออสเตรียกับเดนมาร์กก็ได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ส่วนโครเอเชียกับเวลก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลไทยลีก1กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 30 ซึ่งก็เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ชลบุรี FC เอาชนะตราด FC ไป 3-2 สุโขทัย FC แพ้กับลำพูนวอริเออร์ 0-3 เชียงรายยูไนเต็ดแพ้กับเมืองทองยูไนเต็ด 2-3 ราชบุรี FC เอาชนะ PT ประจวบ FC 3-0 BG ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะโปลิศเทโร FC 4-2 การท่าเรือ FC ถล่มเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป 6-0 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดถล่มเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป 8-2 และทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็เอาชนะอุทัยธานี FC ไป 3-0 สรุปตารางคะแนนตอนนี้หลังจากจบฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แชมป์ก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่แข่ง 30 นัดชนะ 20 เสมอ 9 และแพ้ไป 1 เก็บไป 69 คะแนน ที่ 2 เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดเก็บไป 61 คะแนน ที่ 3 เป็นการท่าเรือ FC เก็บไป 57 คะแนน ที่ 4 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดเก็บไป 54 คะแนน ที่ 5 เป็นเมืองทองยูไนเต็ดเก็บไป 52 คะแนน และที่ 6 เป็นราชบุรี FC ก็เก็บไป 39 คะแนน ส่วน 3 ทีมที่ตกชั้นนะครับ ที่ 14 เป็นชลบุรี FC เก็บไป 30 คะแนน ที่ 15 เป็นโปลิศเทโร FC เก็บไป 28 คะแนน และที่ 16 เป็นตราด FC เก็บไป 26 คะแนน 3 ทีมนี้ก็ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนดาวซัลโวประจำฤดูกาลนี้นะครับ ที่ 1 ก็เป็นศุภชัยใจเด็ดที่ยิงไป 21 ประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 16 วิสเซลโกเบแพ้กับโตเกียวเวอร์ดี้ไป 0-1 เซเลโซโอซาก้าเสมอกับซันเฟรเช่ฮิโรชิมา 1-1 นาโกย่าแกรมปัสเสมอกับเกียวโตแซงก้า 1-1 FC โตเกียวแพ้กับกัมบะโอซาก้า 0-1 และอุราวะเรดไดมอนด์ก็แพ้กับมาชิดะเซเวียไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นมาชิดะเซเวียมีอยู่ 35 คะแนน ที่ 2 เป็นคาชิมะแอนเลอร์มีอยู่ 32 คะแนน ที่ 3 เป็นวิสเซลโกเบมีอยู่ 29 คะแนน และที่ 4 เป็นกัมบะโอซาก้าก็มีอยู่ 28 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นชนันเบเมเล่มีอยู่ 14 คะแนน ที่ 19 เป็นคอนซาโดเล่ซัปโปโรมีอยู่ 11 คะแนน และที่ 20 เป็นเกียวโตแซงก้าก็มีอยู่ 10 คะแนน และผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่ 14 แทกู FC แพ้กับกังวอน FC ไป 1-2 และเชจูยูไนเต็ดก็เอาชนะสุวรรณ FC ไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอุนซันฮุนไดมีอยู่ 27 คะแนน ที่ 2 เป็นโปฮันสติเลอร์มีอยู่ 26 คะแนน ที่ 3 เป็นคิงชองซังมูมีอยู่ 26 คะแนน และที่ 4 เป็นกังวอน FC ก็มีอยู่ 22 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 10 เป็นชลบุกฮุนไดมอเตอร์มีอยู่ 14 คะแนน ที่ 11 เป็นแทกู FC มีอยู่ 14 คะแนน และที่ 12 เป็นแทจอนซิติเซนก็มีอยู่ 11 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ